ตัว LDL คอเลสเตอรอลเนี่ยยิ่งเล็กยิ่งร้าย ยิ่งเล็ก ยิ่งเกาะหลอดเลือดเก่ง ยิ่งเล็กยิ่งโดนจับทำลายได้ยาก จะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าของเราเป็นตัวเล็กหรือเป็นตัวใหญ่ เป็นการเอาค่าไขมันไตรกลีเซอไรด์หารด้วย HDL ไม่ให้เกิน 2 เท่า แสดงว่ามันเป็นตัวใหญ่ ๆ ถ้าเกิดเป็น 3 เท่าเนี่ยเริ่มก้ำกึ่ง 4 หรือ 5 เป็นตัวเล็กแน่นอน แล้วถ้ามันเป็นตัวเล็กล่ะทำยังไงได้บ้าง 2 วิธีการในการแก้ไข อย่างที่ 1 ลดไตรกลีเซอไรด์โดยการลดข้าวแป้งน้ำตาลแอลกอฮอล์เมื่อไตรกลีเซอไรด์ลดลงแล้วเนี่ยสัดส่วนไตรกลีเซอไรด์ต่อ HDL จะดีขึ้น พอดีขึ้นปั๊บการลดการกินข้าวแป้งน้ำตาลเนี่ยจะทำให้ LDL คอเลสเตอรอลของเราตัวใหญ่ขึ้น อีกอย่างหนึ่งก็คือการเพิ่ม HDL การที่เราเพิ่ม HDL เพิ่มตัวหารเนี่ยก็จะทำให้สัดส่วนตรงนี้ดีขึ้นเช่นกันเนาะ4พฤติกรรมในการเพิ่ม HDL อย่างที่ 1 หยุดบุหรี่ อย่างที่ 2 ออกกำลังกาย อย่างที่ 3 คือลดน้ำหนัก อย่างที่ 4 คือการทานอาหารดีๆเนาะที่มีโอเมก้า 3 โอเมก้า 9 เยอะๆ ทาน fish oil น้ำมันปลาขึ้น เพื่อให้ LDL คอเลสเตอรอลของเรามันตัวใหญ่ขึ้น เกาะหลอดเลือดยากขึ้น แล้วก็โดนจับทำลายได้ง่ายขึ้นด้วยครับผม